สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง สิ่งที่ต้องมีของผู้นำยุคใหม่ ทุกท่านครับ องค์ประกอบสำคัญที่ผู้นำต้องมี ซึ่งถือได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญในโลกยุคปัจจุบัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เนิ่นนานมาแล้วนะครับ ระหว่างคำว่าผู้นำแล้วก็ผู้บริหารมีการเปรียบเทียบเปรียบเปรยว่ามีความแตกต่างนะครับดังนั้นครับวันนี้ขอเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับ การเป็นผู้นำโดยนำองค์ประกอบภาวะผู้นำเชิงคุณลักษณะ 9 ประการมาให้ทุกท่านได้ร่วมรับฟังดังต่อนี้ครับ ผู้นำยุคใหม่จำเป็นต้องมีข้อหนึ่งมากๆนั่นคือความสามารถในการปรับตัว 2 ครับ การมีวิสัยทัศน์ ซึ่งในทุกบทความในทุกเนื้อหาในทุกคลิปคำว่าวิสัยทัศน์เป็นสิ่งสำคัญยิ่งตรงกับภาษาอังกฤษนั่นก็คือ vision 3 ครับผู้นำยุคใหม่ จะต้องมีความเชื่อมั่นในตนเอง เราจะก้าวเดินนำใครได้ถ้าเรายังหวาดหวั่นและขลาดกลัว 4 ครับ การให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ นั่นคือต้องมีวิชามนุษย์ เข้าใจงานว่าสำคัญแล้ว เข้าใจคนสำคัญกว่า และถ้าอดทนยิ่งยิ่งดีทวีคูณ 5 ครับ การมีความน่าเชื่อถือ การเป็นผู้นำถ้าไม่น่าไว้วางใจคงนำใครไม่ได้ครับ 6. การมีมนุษยสัมพันธ์ อันนี้เป็นศิลปะเป็นทักษะชั้นเลิศที่ผู้นำต้องมีนะครับ ยิ้มเป็น ใช้สายตาเป็น วางสีหน้าท่าทางเป็น อันนี้คือมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 7 ครับ การมีวุฒิภาวะ ควบคุมอารมณ์ ความรู้สึก ความนึกคิด ต่อมาข้อ 8 ครับ ศิลปะทักษะด้านการสื่อสารซึ่งควบรวม หมายรวมและครอบคลุมทั้งหมด ศิลปะและทักษะด้านการสื่อสารเป็นจุดสำคัญยิ่งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการแนวทางการคิด วิธีการพูด กระบวนการทำ การปรากฏกายนะครับ การเดินยืนนั่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นศิลปะสำคัญยิ่ง และปิดท้ายในข้อ 9 ของผู้นำยุคใหม่ต้องมีแน่ๆ นั่นคือภาพลักษณ์ครับ ภาพลักษณ์ของเราเมื่อปรากฏกาย หรือคนเห็นเราในสื่อโซเชียลเขานึกถึงอะไร ฉะนั้นการรักษาภาพลักษณ์ว่าสำคัญแล้ว จุดเริ่มต้นคือการสร้างภาพลักษณ์ให้เกิดภาพจำสำคัญยิ่ง ดังนั้นทุกการพัฒนาจะทำให้ได้มาซึ่งความก้าวหน้าและการเจริญเติบโตเสมอ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ